สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP แปด แล้วนะครับสำหรับ Tabulator ของเรานะครับ ใน EP แปด นี้นะครับเราจะมาทำระบบการค้นหานะครับข้อมูลนะครับ มีวิธีการทำระบบค้นหายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ index ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราจะเริ่มจากการสร้างกล่องค้นหาขึ้นมานะครับ ตรง body นี่แหละนะครับ มันก็จะมี div id data table div id alert นะครับ เราก็เอา cursor มาไว้บนสุดตรงนี้นะครับ ต่อจาก body นะครับ แล้วก็พิมพ์ div ขึ้นมานะครับ div div แล้วก็ slash div แบบนี้นะครับ จากนั้นเอา cursor นะครับไว้ตรงกลางระหว่าง div เคาะ enter ลงมา แล้วก็ div อีกรอบหนึ่งครับ div นะครับ จากนั้นก็ slash div เหมือนเดิมนะครับ div slash div นะครับมี slash ตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเคาะ enter ลงมา แล้วก็พิมพ์ label นะครับ label แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash label นะครับ ใน label นี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่าค้นหานะครับ ค้นหาเคาะว่า colon แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะให้เป็น input นะครับ input ใน input นี้นะครับ เอา cursor ไว้ข้างในเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกใช้ชนิดนะครับ เป็นแบบ text นะครับ type เท่ากับ text นะครับ เอา cursor ออกมา ไอ ดี นะครับ ใส่ ไอ ดี เข้าไปนะครับ ไอ ดี มีค่าเท่ากับ search นะครับ S E A R C H นะครับ search แปลว่าค้นหานะครับ เอา cursor ออกมาตรงนี้นะก็ placeholder นะครับ พิมพ์ข้อความคำว่านะครับ พิมพ์นะพิมพ์ค้นหา โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกนะครับ เช็คว่าเราสร้างกล่องข้อความขึ้นมาได้หรือยังนะครับ ก็มา refresh นะครับ นี่นะครับ มีแล้วนะครับ นี่ข้างบนนี้นะครับ ค้นหาพิมพ์คำค้นหาที่นี่อย่างเงี้ยนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงบรรทัดที่ สิบเก้า const element นะครับ ให้ copy คำว่า element ตรงนี้นะครับ Ctrl C มานะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นมาบรรทัดที่ สามสิบ นะครับ var table เท่ากับ new tabulator data table นะครับ ให้นะครับลบคำว่า var ออกไปนะครับ แล้ว Ctrl V element แล้วก็ dot ลงไปแบบนี้นะครับ เป็น element dot table เท่ากับ new แบบนี้นะครับ จุดที่ หนึ่ง element นะครับ ที่วางลงไปตรงนี้นะครับ จุดที่ สอง เลื่อนลงมาอีกนะครับ มาตรงบรรทัดที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ table on นะครับ ก็ Ctrl V นะครับ element ลงไปแล้วก็ dot table on แบบนี้นะครับ พอแก้ สอง จุดตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็นะครับ ขึ้นมาตรงบรรทัดที่ ยี่สิบสาม นะครับ มา copy บรรทัดนี้นะครับ page load นะครับ เมื่อ page load copy element alert เนี่ย Ctrl V ลงมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น search นะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นคำนี้นะครับ id search เนี่ย copy มาเลยก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น element search นะครับ แล้วก็ document get element by id ก็เป็น id search ครับ เสร็จแล้วนะครับเคาะเคอร์เซอร์ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ element search แล้วก็ dot นะครับ add ตรงนี้นะครับ add event listener นะครับอ่าถ้าไม่อยากพิมพ์ใกล้ๆก็ copy เอาเลยนะครับ element search add event listener นะครับ ดักเหตุการณ์เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา เหตุการณ์ที่มีการพิมพ์นะครับก็คือ input นะครับ double quote ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า input นะครับ เมื่อมีการพิมพ์ข้อความในช่อง input นะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชันนะครับอ่าก็ใส่คอมมาลงไปนะครับ แล้วตั้งชื่อฟังก์ชันขึ้นมา S E A R นะครับ C H แล้วก็ data นะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชันชื่อว่า search data นะครับ เราก็ copy ชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ไปสร้างฟังก์ชันนะครับอ่าฟังก์ชันก็ไปสร้างนะครับ ข้างล่างเลยนะครับนี่ก่อน slash script นี่แหละนะครับ มาพิมพ์คำว่าฟังก์ชันขึ้นมาเคาะวรรค control V นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปีกาเปิดปิดเคาะ enter นะครับเคาะ enter ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับพิมพ์ element นะครับ element dot table นะครับ dot table แล้วก็ dot set filter นะครับคำสั่งที่จะใช้ในการค้นหาก็คือเป็นการกรองข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็คือ filter นะครับ set filter คำสั่ง set filter ก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นใส่ double quote ลงไปนะครับ เราก็ระบุลงไปว่าเราจะไปค้นหาจากคอลัมน์ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะให้ค้นหาจากคอลัมน์ชื่อสกุลนะครับ ก็ copy คำว่าชื่อสกุลมานะครับ แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ชื่อสกุลนะครับ จากนั้นพารามิเตอร์ในการค้นหาก็ใส่คอมมานะครับเคาะวรรค double quote นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า like นะครับ L I K E นะครับ จากนั้นนะครับใส่คอมมาเคาะวรรคนะครับ e dot target นะครับ dot target แล้วก็ dot value lue นะครับ และนะครับห้ามลืมเด็ดขาดก็คือนะครับ ตรงนี้นะครับ e dot target ก็ต้องใส่ e ลงไปในตรงวงเล็บนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชัน search data e นะครับ ให้มันส่งคืนค่ากลับมานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราพิมพ์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยกดปุ่มบันทึก นี่บันทึก บันทึกเสร็จก็มา refresh ดูนะครับมา refresh ดูซิว่าเราจะค้นหาชื่อนะครับ ให้มันกรองชื่อเฉพาะชื่อชื่อนั้นมาให้เราได้ไหมนะครับเอาเอา cursor ลงไปตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากนะค้นหาสมชัยใจดีนะครับ ก็พิมพ์สมชัยนี่นะครับ มันก็กรองมาเฉพาะสมชัยใจดีคนเดียวเห็นไหมครับ นี่นะครับ สมปองนะครับเนี่ยก็กรองมาเฉพาะคนชื่อสมปองอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ฉีดวัคซีนหรือยังอ่าฉีดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ สมปองบันทึกข้อมูลเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่นะครับ สมปองไหนสมปองเนี่ยนี่ครับติ๊กแล้วฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับ ส่งงานอีกนะครับอ่าสมมติว่าส่งงานเป็น เจ็ดสิบ นี่นะครับอ่าส่งงาน เจ็ดสิบอ่าเบอร์โทรไม่ใช่ หกเก้า เป็น หกแปด นี่นะครับก็ หกแปดเคาะ enter นะครับกำลังบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สมปองก็เบอร์โทร หกแปด โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการค้นหานะครับนี่ก็ทำแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ในการทำค้นหาใน Tabulator ใน อี พี แปด นี้นะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ส่วน อี พี เก้า จะเป็นอะไรก็ลองติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ